สวัสดีครับ มาดูทิศทางราคาทองคำวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนกันครับ คำถามสำคัญของวันนี้เลยก็คือ ทิศทางราคาทองคำจะเป็นยังไงกันแน่ ภาพรวมวันนี้ตลาดถูกมองว่าเป็น Sideway Up นะครับ พูดง่ายๆก็คือตลาดมีแรงหนุน แต่ก็กำลังรอความชัดเจนจากตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐครับ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์สำคัญวันนี้ก็คือ ย่อซื้อขึ้นขายนั่นเองครับ จากตรงนี้เรามาดูแผน สี่ ขั้นตอนง่ายๆสำหรับวันนี้กันครับ ทีนี้มาดูตัวเลขสำคัญที่ต้องจับตาเป็นพิเศษกันเลยครับ สำหรับ Gold Spot นี่คือโซนแนวรับแนวต้านที่ต้องจับตาดูครับ ส่วนทองคำแท่งของไทย กรอบราคาเงินบาทก็จะเป็นตามนี้เลยครับ พอเรามีเป้าแล้ว สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน ก็คือการบริหารความเสี่ยงครับ โซนราคานี้เลยครับ คือจุดที่ต้องพิจารณาตัดขาดทุนเพื่อคุมความเสี่ยง แต่เดี๋ยวก่อน นอกจาก Gold Spot ยังมีอีกปัจจัยในประเทศที่ต้องดูด้วยครับ นั่นก็คือค่าเงินบาทครับ ซึ่งมีผลโดยตรงกับราคาทองบ้านเราเลย สุดท้ายก็ต้องมาลุ้นกันครับ ว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐจะเปลี่ยนเกมทั้งหมดหรือเปล่า